วันนี้แม่ก็มีเรื่องดีๆ มาบอก FC นะคะ สำหรับเรื่องคอกที่จะทำให้น้องแมว 40 ตัวค่ะ ซึ่งตอนนี้ทั้งเหล็กสำหรับทำโครงนะคะทำเสาอะค่ะทำเสาทำโครงเรือนแล้วก็เหล็กสำหรับทำโครงหลังคาเนาะเพราะว่ามันคนละเขาเรียกว่าอะไรมันคนละนิ้วกันนะคะ อันนี้จะ1คูณ1เส้นเล็กจะสำหรับทำโครงหลังคา1คูณ1ส่วนเหล็กที่จะใช้ทำเสาหรือทำโครงเรือนเนี่ยมันจะ1คูณ4นิ้วนะคะ มันเป็นเหล็กกล่องมันจะต่างกันนะคะ ซึ่ง เหล็กทำโครงเนี่ย จะ10เส้นซื้อมาก่อน10เส้นนะคะ ส่วนเหล็กสำหรับทำโครงหลังคาเนี่ย ซื้อมาทั้งหมด6เส้นนะคะ เส้น ก็ซื้อมาก่อนเนาะ ส่วนอันนี้ เป็นตาข่ายนะคะ ตาข่ายเหล็กอย่างหนาเลยแหละ ซึ่งจะ รูไม่ใหญ่นะคะ1นิ้วอะง่ายๆ1นิ้ว ซึ่งก็ แม่ซื้อมาก่อนทั้งหมด8แผ่นนะคะ เพราะว่าตอนแรกตั้งใจว่าจะยิงด้วยเชอร่า3มุม ด้านหลังด้านข้าง2ข้างก็เป็น3เนาะแต่กลัวมันจะทึบเด็กจะร้อนก็เลย แล้วก็เชอร่ามันโดนน้ำไม่ได้ เวลาเราทำความสะอาดฉีดน้ำฉีดอะไรเนี่ย มันจะพังมันจะแตก ก็เลยกะว่าพื้นเนี่ย จะราดด้วยปูนซีเมนต์นะคะ เพราะว่าเราจะล้างขัดทำความสะอาดมันทำได้ง่าย แล้วก็ส่วนตัวเรือนเนี่ย ครึ่งหนึ่งประมาณ เมตรครึ่งจะ กั้นด้วยอิฐบล็อกนะคะ แล้วก็ด้านบนเนี่ย ก็จะยิงด้วยอันนี้นะคะ เพื่อให้ลมมันเข้าด้านบน ส่วนด้านล่างนะมันเป็นอิฐแบบนี้ค่ะ เป็นอิฐอย่างเงี้ยเราฉาบอย่างเงี้ยนะคะ มันจะได้ทำความสะอาดได้ง่าย ส่วนพอสูงขึ้นไปเราก็จะ กั้นด้วยอันนี้ค่ะ FC พอที่จะนึกภาพออกใช่ไหมคะ ส่วนหลังคาก็คือจะมุงด้วยกระเบื้องนะคะ เพราะกระเบื้องจะไม่ร้อนเท่าเมทัลชีต ตอนนี้ได้ตาข่ายมาแล้ว8แผ่น เหล็กทำโครงเหล็ก ทำโครงหลังคาแล้ว เหล็กทำเสา เหล็กทำโครงเรือนมีแล้ว ที่ยังขาดก็คืออิฐบล็อก ปูนซีเมนต์ แล้วก็ ไม้เชอร่าสำหรับทำชั้นนะคะให้เด็กๆได้อยู่ หรือถ้าไม่ใช้ไม้เชอร่าก็อาจจะเป็นไม้ดานอัดนะคะ ที่แบบมีความหนานิดนึง เพราะมันจะได้ทนกับการใช้งานนะคะ นี่ก็คือเรื่องดีๆนะคะ ก็ ขอบพระคุณสำหรับทุก กำลังใจ ทุกความช่วยเหลือที่มีให้กับเด็กๆในบ้านเช่าแล้วก็เด็กๆที่บ้านแม่อ้อยนะคะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ